สวัสดีครับผมน้องบิว จิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสามสี่อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้เป้าซ้อมไฟต์นี้
ใช่ครับ ก็พี่หนึ่งนัดเล็กครับ แล้วก็ซุปเปอร์เล็กครับ
ก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆตัวใหญ่ช่วยกันเนาะตอนนี้บิวอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ ยี่สิบแล้วครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณหกสิบเจ็ดโลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้น้องบิวต้องมาเจอกับสมรักน้อยเนาะ
ใช่ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ใช่ ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็เข่าเดินบูครับ
อ่ะวันนี้มาเจอสมรักน้อยเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ตามสไตล์ผมเลยครับบนเวทีดีกว่ารอรอดูดีกว่า
อ่า อ่าล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ไอ้ไอ้หนองคายครับ
หนองคายอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่
ร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามหกวันนี้ต่อยร้อยสามห้าเนาะวันนั้นเป็นไงชนะหรือแพ้
ใช่ ชนะครับ
อ๋อชนะคะแนน
ใช่
อ่าวันนี้ร้อยสามห้าเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ก็สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
มาพอดีครับ
พอดีเลยเดี๋ยวรอชั่งจริงอย่างเดียว
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะแต่วันนี้มาชิงแชมป์ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ของพายทีวี
ครับ
คิดว่าเอาเข็มขัดเส้นนี้กลับบ้านได้ไหม
ก็เอาให้ได้ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็ประมาณสี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หกสิบเจ็ดสิบแล้ว
คนจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
เด็กชางสาวนี่เองอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ก็วันนี้ผมจะเอาแชมป์กับค่ายกับฉะเชิงเทราให้ได้ครับก็เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะมัน ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับ